สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันนะคะว่าชาวสิงห์ค่ะความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ความรัก คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวค่ะ นะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะมีมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานนะคะ หรือไม่คู่ของคุณก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานนะคะ หรือภายในครอบครัวอาจจะมีเรื่องวุ่นวุ่นเรื่องของความพยายามเรื่องของการที่ต้องเร่งเร่งนะคะ ในเรื่องของการทำบ้านนะคะ การปรับปรุงบ้าน มีโอกาสได้ทำบ้าน มีโอกาสได้ปรับปรุงบ้าน หรือการต้องรีบเร่งนะคะเอ่ออยากจะ ทำการค้าการขายในบ้านได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะ สิ่งที่คุณเป็นกังวลมากๆเลย คือค่าใช้จ่ายนะคะ คือค่าใช้จ่ายรอบด้านนะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่มีการเปลี่ยนแปลงงานก็อาจจะหมายถึงเป็นช่วงของการจุดเปลี่ยน พอจุดเปลี่ยนตรงนี้มันอาจจะเป็นสุญญากาศที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยต้องควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ไม่อยากจะให้ค่าใช้จ่ายบานปลายนะคะ อันนั้นก็โดดเด่นมากๆสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงงาน หรือบางคนที่ว่ากำลังอยู่ในห่วงคนที่กำลังตัดสินใจที่จะออกงานนะคะ มาลงทุนธุรกิจส่วนตัว เพราะเน้นเลยค่ะ เน้นในเรื่องของการลงทุน เน้นเน้นในเรื่องของการค้าการขายนะคะ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้จะดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เริ่มมองได้ เริ่มมองเห็นว่าลูกค้ามากขึ้นนะคะ ส่วน ในเรื่องของ ท่านที่ไม่ได้มีการออกงาน ใครที่กำลังรอคอย มีความวิตกกังวลมากๆเลย รอคอยในเรื่องข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ว่าผู้ใหญ่จะเมตตาไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสนะคะ โอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งนะคะ บางท่านก็ รอคอยข่าวดีอยู่ว่าคาดหวังมากๆ ว่าตัวเองจะได้มีมีเรื่องของโยกย้ายตำแหน่งในที่ตัวเองต้องการนะคะ อารมณ์ของคุณ สิบห้า วันนี้จะเป็นแบบนี้ ส่วน ในเรื่องของ ใครที่ได้ข่าวดีแล้วนะ ใครที่ได้ข่าวดีแล้ว คุณก็แค่กังวลว่า เอ๊ะ ตำแหน่งที่คุณไปทำนั้นนะ คุณจะทำได้ดีไหม จะมีประสิทธิภาพไหมนะคะ บางคนก็กังวลแบบนี้นะคะ แต่ก็เชื่อว่า เชื่อว่า เอ่อ ด้วยความสามารถนะคะ ด้วยประสบการณ์ของชาวสิงห์แล้วนะคะ ใน ในเมื่อผู้ใหญ่มอบโอกาสให้ คุณก็ต้องเร่งนะคะ คุณก็ต้องทำผลงานออกมานะคะ เพียงแต่ว่าบางท่านยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่ะพอได้รับมอบหมายแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวเองจะทำได้หรือเปล่านะคะ ส่วนท่านที่กำลังตัดสินใจที่ว่า ลงทุนส่วนตัวค้าขายส่วนตัว นะคะเราก็มองว่าบางครั้งบางคราวอ่ะคุณก็คิดมากคิดเยอะนะคะว่าเอ๊ะจะลงทุนอะไรดีจะค้าขายอะไรดีจะทำธุรกิจอะไรดีจะเริ่มต้นตรงจุดไหนดีบางคนก็กังวลแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นช่วงสุญญากาศหรือช่วงเปลี่ยนแปลงนะคะของชาวราศีสิงห์แต่ดวงชะตาของคุณเขาชักนำอยู่แล้วว่าให้คุณได้เกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นที่ ย่อมส่งผลดีให้กับชาวราศีสิงห์นะคะส่วน ในตำแหน่งของ สิ่งรอบด้านสิ่งรอบตัวของชาวสิงห์ช่วงนี้ระวังอารมณ์ความเครียด กับคนรอบข้างคนใกล้ตัวญาติพี่น้องนะคะบางคนก็มีความวิตกกังวลบางคนก็มีความเครียดนะคะเพราะคุณอาจจะมีเรื่องของความจำเป็นมากๆในค่าใช้จ่ายกับญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องนะคะทำความเดือดร้อนหรือหมายถึงว่ามีเรื่องของความเดือดร้อนมาถึงคุณในเรื่องของการเงินนะคะตรงนี้หรือบางคนมีญาติพี่น้องยืมเงินไปแล้วต้องการจะรอเงินคืนน่ะก็ได้นะคะบางคนก็รอเงินคืนว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้เงินตรงนี้เพราะว่าคุณต้องการจะใช้เงินจำนวนนี้ มาขยับขยายช่องทางรายได้ของคุณมาขยับขยายช่องทางธุรกิจของคุณนะคะส่วนในตำแหน่งของ คนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นในหลายๆท่าน อยู่ในความสัมพันธ์ที่กำลังเว้นระยะห่าง เพราะคุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนละ นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ของการลดระดับสถานะกันก็อยู่ในช่วงของคนที่กำลังเว้นระยะห่าง นะคะใครที่กำลังเว้นระยะห่างตัวเองตอนนี้ก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าต้องทำใจแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเสียเวลามากเกินไปไหมคุณรู้สึกคุณเสียเวลาลงไปหรือเปล่า นะคะคุณไม่แน่ใจกับตัวเองว่า เออ ไม่แน่ใจว่าถ้าการที่ว่า เขาติดต่อกลับมาหาคุณหรือคุณต้องติดต่อกลับไปหาเขาเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงมันจะไปต่อได้ดีหรือไม่นะคะบางคนก็โลเลแบบนี้บางคนก็กำลังชั่งใจตัวเองแบบนี้ว่าเอ๊ะเราก็เริ่มเริ่มห่างแล้วนะ แต่ใจหนึ่งของคุณก็อย่าลืมนะคะว่าคุณก็ยังมีความคิดถึงยังมีความเสียดายเวลาตรงนี้อยู่เสียดายความรู้สึกเสียดายความผูกพันตรงนี้อยู่นะคะบางทีบางครั้งบางคราวเพียงแต่ว่าคุณไม่แน่ใจเท่านั้นเองแหละว่าแล้วถ้าคุณจะไปต่อเนี่ย มันจะมันจะดีหรือเปล่าสำหรับคนที่เว้นระยะห่างส่วนคนที่ห่างเลยค่ะจบเลยค่ะในความสัมพันธ์นะคุณก็น่าจะรับทราบแหละว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมันอาจจะหมายถึง เขามีคนอื่นเข้ามาพัวพันมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง นะคะหรือเขามีคนอื่นในลักษณะที่ว่า มีอะไรที่ ชัดเจนต่อกันนะคะมี เรื่องของอุปถัมภ์กันอารมณ์ประมาณนั้นบางคนก็จะรู้สึกถึงว่า อืม ที่ผ่านมาไม่น่าเลยนะคะที่ผ่านมาไม่น่าเลยเสียเวลาไปแล้วเรียบร้อยแล้วอารมณ์จะประมาณแบบนี้นะคะของชาวราศีสิงห์ ส่วนใครที่หลุดพ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวสิงห์ค่ะที่คุณเริ่มปล่อยวางได้แล้วที่คุณเริ่มมองเห็นแสงสว่างของตัวเองแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้กลับกลายเป็นว่าตัวเองยังมีโอกาสใหม่ๆตัวเองยังมีช่องทางของตัวเองตัวเองยังรู้สึกได้ว่าตัวเองยังมีเวลาที่จะได้ทำนู่นทำนี่เป็นของตัวเองนะคะไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลในเรื่องของความรักไม่ต้องมานั่งวันไม่ต้องมานั่งเรียกว่า เอ่อให้ความสำคัญในเรื่องของความรักสำหรับคนที่หลุดหลุดพ้นแล้วนะคะสำหรับคนที่เริ่มปล่อยวางได้แล้วสำหรับคนที่เริ่มไม่อยากจะเริ่มไม่อยากจะไปคิดถึงละความทุกข์ตรงนี้นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เขาคนนั้นของชาวสิงห์นะคะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อืมมันเป็นความอึดอัดไหม มันเป็นความอึดอัดมันเป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัวมันเป็นการทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองที่เขามุ่งมั่นเขาปรารถนามีทางเลือกของเขาเองอะนะคะนี่ตัวตนของเขาปัจจุบันนะคะและตัวตนของเขาปัจจุบันเขาก็รู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาไป เอ่อไปให้ความสนใจดีกว่านะคะไปให้ความสนใจมันน่าจะมีโอกาสอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะถามว่าเขาเลือกที่จะห่างเหินกับคุณไหมเรามองว่าเขาเลือกที่จะห่างเหินกับคุณค่ะเพราะเขาน่าจะมีใครอีกหนึ่งคนที่เขาไปคุยกักกักกันไว้อยู่นี่แหละนะคะกักความสัมพันธ์หรือเขาเป็นคนโลกสองใบก็แล้วแต่นะคะมันน่าจะมีโอกาสดีๆนะคะเขาเรามองว่าเขาน่าจะมีการเปรียบเทียบ ตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบเลยค่ะว่าระหว่างคุณถ้ามันถึงทางตันแล้วอ่ะกับกับเส้นทางกับคนใหม่ๆกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะไรก็แล้วแต่มันน่าจะมีการมุบมุบ เออเราเรามองว่ามันน่าจะมีการขับเคลื่อนได้มันน่าจะมีการไปต่อได้อารมณ์จะประมาณแบบนี้นะคะส่วนถ้าสมมติว่าเขาไม่มีคนใหม่ล่ะไม่มีคนอื่นเลยนะคะเราก็มองว่าที่เขาตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัวก็เพราะความจืดจาง นะคะเพราะความเบื่อหน่ายหรือเปล่าเพราะความสัมพันธ์ที่มันวนอยู่แบบนี้หรือเปล่ามันมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองค่ะเขาจะได้มีเวลามีเวลาทำอะไรในชีวิตของเขานะคะแบบเต็มที่ด้วยแม้ว่าการทำอะไรในชีวิตของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือการหาเงินหรือการสร้างรายได้ก็ตามนะคะเรามองว่าเขาน่าจะอยากจะเป็นตัวของตัวเองแล้วล่ะนะคะเป็นการเทปัญหาไหมก็น่าจะเป็นการเทปัญหาเป็นการทิ้งปัญหาเป็นการไม่สนใจปัญหาเป็นการที่ว่าอยากจะทำอะไรด้วยตัวเขาเองแล้วอยากจะทำอะไรที่ว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียใจกับการตัดสินใจตรงนี้อยู่บ้างแต่ เขารักเขาต้องการความก้าวหน้าของตัวเองค่ะนะคะตรงนี้ มาดูกันค่ะว่าในใจของชาวสิงห์นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง จะสื่ออะไรเขารับทราบบ้างนะคะ ในใจของชาวสิงห์ค่ะเริ่มทบทวนละ เริ่มคิดละ เริ่มเปรียบเทียบละ ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันใช่ต่อกันหรือไม่ มันเหมาะสมต่อกันหรือไม่มันศีลเสมอต่อกันหรือไม่ถ้าไม่ใช่ศีลเสมอแล้วถ้าไม่ใช่คู่ควรเหมาะสมกันคุณก็ตัดสินใจที่จะปล่อยวางนะคะในใจของคุณคุณกำลังตัดสินใจเลยค่ะเพราะคุณรู้สึกได้ว่าคุณรอรักดีๆได้คุณรอโอกาสวันข้างหน้าได้คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ศีลเสมอที่คู่ควรกว่าที่เหมาะสมกว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเพราะชาวสิงห์เริ่มกลับมารักตัวเองนะคะมองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะตรงนี้คุณต้องการคนที่เหมาะสมอย่างเดียวอ่ะคุณต้องการคนที่ ซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์อย่างเดียวนะคะคุณไม่ต้องการคนที่โลเลหรือคุณไม่ต้องการที่ว่า เอ่อ เอาแต่ใจตัวเอง เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ หรือแม้แต่ถ้าคุณไม่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขามีตัวเลือกนะคะในเมื่อเขาเทคุณได้คุณต้องคุณต้องกลับมาคิดด้วยเหตุและผลได้ว่าคุณก็อยู่ได้นะคะคุณก็มีศักดิ์ศรีมากพอคุณก็มีความสำเร็จในชีวิตด้วยได้ด้วยตัวเองได้นี่คือความในใจของชาวสิงห์นะคะ เขาฟ้องมานะคะว่าชาวสิงห์อ่ะ ถ้าหลุดได้ ถ้าปล่อยวางได้ กลับกลายเป็นว่าคุณจะรู้สึกได้ถึงความเป็นตัวเองคุณจะรู้สึกได้ว่าไม่เป็นไรกับชีวิตนี้ชีวิตนี้คือการเรียนรู้ชีวิตนี้ถ้ามันจบอะไรมาแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนั่นคือความในใจของคุณนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาคนนั้นของชาวสิงห์นะ โอ้ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวค่ะนะคะขึ้นมารอบสองรอบสามเลยว่าการเป็นการตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยสภาวะเขารู้อยู่แล้วว่าระหว่างเขากับคุณมันไม่น่าจะไปไปต่อได้ไกลมากมากกว่านี้ละนะคะเพราะความสัมพันธ์เนี่ยมันวนอยู่ที่เดิมมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะและที่สำคัญอย่าลืมว่าเขาจืดจางนะคะเขาจืดจางเหมือนกับว่าใจของคนเราอะนะมันไม่อยากจะมันไม่อยากจะมีความกระตือรือร้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะและก็บ่งบอกได้แหละว่าตอนนี้เขาอาจจะไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วล่ะนะคะที่เขารู้สึกได้ว่าเขามีความต้องการเขามีความสบายใจนะคะอารมณ์ของเขาจะประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นการตัดช่องพยายามจะพูดว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว นี่ทิ้งปัญหาไม่เคลียร์กับคุณด้วยค่ะไม่เคลียร์ปัญหาอะไรนะคะเป็นการหนีปัญหาด้วยซ้ำไปนะคะเอาตัวรอดเพื่ออะไรเพื่อความสุขของตัวเอง นะเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนสังคมหรืออาจจะเป็นคนที่พอมีความต้องการอะไรแล้ว คุณก็ไม่สามารถอ่ะเราก็มองว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะ ดึงรั้งเขาไว้ได้นะคะ โอ้โห จบเพราะความสัมพันธ์ที่จืดจาง จบเพราะใจของเขามันไม่อยากจะไปต่อ หรือไม่อยากจะใช้ความพยายามนะคะ ไม่อยากจะใช้ความพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นนะกลับมาคืนดีกันนะคะ แนวโน้มนะคะ ชาวสิงห์ ตำแหน่งความรักสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำค่ะ ใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วไม่ตรงเลย ไม่ชอบเลย กดเลื่อนผ่านได้นะคะ กดเลื่อนผ่านได้ มาดูกันนะคะ แนวโน้มมันข้างหน้าของชาวราศีสิงห์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณ นะคะ ที่คุณรู้สึกได้ว่าความรักอะตรงนี้มันเป็นแค่มันเป็นแค่ความรัก ความรักแบบ สนุกสนุกกันเหรอ หรือความรักแบบที่มันไม่จีรังยั่งยืนเหรอ คุณต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ แล้วการเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคุณแล้วต่อไปนี้นะคะ เพราะคุณคิดว่าวันข้างหน้าคุณก็อาจจะมีโอกาส มีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นรักดีๆได้ ไม่ใช่เป็นความรักหลอกลวงนะคะ ไม่ใช่เป็นความรักยื้อกัน ยื้อกันแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ แต่ณวันนี้เอาที่ตัวเองก่อน ณวันเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย ตัวตนของคุณ คุณก็ขอพักใจก่อน ขอพักใจเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ แล้วก็มองว่า โดดเด่นมากๆนะ โดดเด่นตรงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณได้พบใครสักคนหนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆ รักครั้งใหม่ รักครั้งใหม่ย่อมดีกว่าเก่า นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ใครที่อยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจน ใครที่อยู่ในความรักที่คลุมเครือ ใครที่อยู่ในความรักที่มีเรื่องของการผิดศีลข้อสามนะคะ ใครที่อยู่ในความรัก เอ่อ เรียกว่า รักเขาเขามีเจ้าของหรือเรารักกันเขาไปมีคนอื่นก็ตามนะคะ ความรักเหล่านั้นต้องต้องย่อมย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะทำให้คุณได้เกิดตัวจริงเสียงจริง จะทำให้คุณได้พบตัวจริงเสียงจริงนะคะ ในวันข้างหน้า อันนั้นคือในวันข้างหน้า กำลังจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ด้วย นะคะ รักใหม่ค่ะ รักใหม่ มาดูค่ะฝั่งเขาว่าเป็นอย่างไร เขาของสิงห์นะคะ ไปแล้ว พอใจในการกระทำของตัวเอง เพราะเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องมานั่งเก็บเป็นความทุกข์ในใจ นะคะเนี่ยค่ะเขาไม่เขาไม่ใช่คนที่ว่ามันต้องมานั่งเก็บอะไรเยอะแยะมากมายในใจเขารู้สึกถึงความสบายใจ เขารู้สึกถึงความเป็นตัวเองแนวโน้มของเขากับการที่เขารู้สึกได้ว่าเอ้ยในเมื่อความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยากจริงๆนะคะในอนาคตที่มันจะทำความสำเร็จใช้ชีวิตร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันได้อะในเมื่อในมันในเมื่อมันยากแล้วเนี่ย โอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไขว่คว้าค่ะนะคะเขาต้องไขว่คว้าตรงนี้แล้วเขาก็รู้สึกถึงความสบายใจในการกระทำของเขาด้วยนะคะเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าคุณจะทุกข์จะอะไรก็ตามแต่เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง มาดูชาวโสดกันค่ะชาวสิงห์ ใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดหรือกำลังเว้นระยะห่างนะคะ มองว่าใจเขาเริ่มแปรเปลี่ยนแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่คุณตัดสินใจแล้วล่ะ รอแบบไร้วี่แววหรือจะ move on ชาวโสด เพิ่งจบกับความสัมพันธ์มาหมาดๆเลยค่ะกับความสัมพันธ์ที่คุณทนยื้อมานานกับความสัมพันธ์ที่คุณพยายามจะชัดเจนพยายามจะได้รับความชัดเจนกับเขากับคนในอดีตนี่คือชาวโสดนะคะหลุดพ้นแล้วกับวังวนความสัมพันธ์เดิมๆวังวนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่เขาซุกกิ๊กก็ตามนะคะเรามองว่าคุณหลุดพ้นเรียบร้อยแล้วเป็นไทยกับตัวเองแล้วค่ะอิสระเสรีการที่คุณหลุดพ้นกลับกลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่ามันเป็นจุดสิ้นสุด ความทุกข์เพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆชีวิตใหม่ๆสิ่งที่ท้าทายรอคุณอยู่ นะคะโลกใบใหม่รอคุณอยู่นะคะแล้วตอนนี้เราก็มองว่าการที่ชาวราศีสิงห์เป็นตัวของตัวเองนั้นน่ะ คุณกำลังจะพบความสำเร็จความก้าวหน้า อะไรก็ตามทีที่มันท้าทายคุณอะไรก็ตามทีที่คุณที่รอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะคะโดยเฉพาะคุณอาจจะโดดเด่นมากๆก็ได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการสร้างรายได้ ฐานะความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่นะคะเรื่องของความรักต่อไปนี้ถ้ามีใครเข้ามาเราก็มองว่าชาวราศีสิงห์ คุณจะเผื่อใจคุณจะไม่ทุ่มเทใจให้กับใครง่ายๆคุณจะรู้สึกได้ว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องของอนาคตคุยไปเรื่อยๆเอาที่ตัวเองสบายใจนะคะคุณรู้สึกว่าคุณขอความสบายใจตรงนี้มีคนเข้ามาคุยนะคะแต่คุณก็รู้สึกว่ายังไม่คาดหวังยังไม่พร้อมจะคาดหวังเอาแบบนี้ก่อนเอาความเป็นตัวของตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนอ่ะเพิ่งจบกับความรักมาใจมันก็เหมือนกับว่า ฉันเพิ่งเสียศูนย์มาน่ะ ลองให้โอกาสตัวเองโสดดูสักครั้งหนึ่งนะคะลองให้ตัวเองเป็นตัวของตัวเองสักครั้งหนึ่งที่อยากจะทำอะไรก็ทำ มาดูกันนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณนะทักออนไลน์ค่ะไม่รู้เป็นใครค่ะที่มีทักออนไลน์มีคนมีตำหนิด้วย นะหรือ หรือชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อาจจะได้เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าสมัยไหนไม่ทราบได้นะคะ ทักคุณเข้ามาคนคนนี้หรือแม้แต่กระทั่งกิ๊กเก่าก็ได้เพราะมองเห็นแล้วว่าฝั่งคุณเนี่ยคุณมีคนเก่าๆใครไม่ทราบได้ตรงนี้สถานะไหนก็ได้เพื่อนเก่ากิ๊กเก่าถ่านไฟเก่าเก่าเจนที่หนึ่งเก่ารุ่นแรกก็ได้ค่ะนะคะแต่เรามองว่าเขาคนนี้ที่เข้ามาหาคุณนั้นน่ะ เรามองว่าเขาก็อยากจะหวังอยากจะหวังความชัดเจนนะเรามองว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ก็ได้แล้วเขารอจังหวะเวลานี้รอเสียบก็ได้นะคะตรงนี้ มีค่ะมีใจค่ะ มีการสานสัมพันธ์มีการทักทายกันสิบห้าวันนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขามีความหมายมั่นปั้นมือมากเลยอะว่าถ้าว่าถ้าสมมติว่า ความหวังของเขามันเป็นจริงโอกาสโอกาสที่เขากับคุณจะเป็นแฟนกันอะมันมากนะคะโอกาสที่รู้สึกได้ว่าเป็นโอกาสของความสุขของเขาด้วยเขาคาดหวังไปถึงขั้นนั้นนะคะ เขาคาดหวังไปถึงอาการอาจจะแบบเป็นแฟนกันแล้วเลยไปถึงอะไรล่ะ การสร้างอนาคตร่วมกัน นะคะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเป็นความสุขความสบายใจอย่างหนึ่งระหว่างคุณกับเขานะคะเราก็มองว่าคุณก็คุยกับเขาแบบสบายใจด้วยนะคะตรงนี้ มันเป็นความสบายใจค่ะที่รู้สึกได้ว่าสองคนก็น่าจะเข้ากันได้ดีมีการเอื้ออาทรกันดีนะคะมี เขาเรียกว่าการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่คอนเน็กอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการเอื้ออาทรกันอะนะคะตรงนั้นแต่ของเขาเนี่ยความหวังของเขามันจะมากกว่าคุณนะคะของเขาเขาหมายมั่นปั้นมือในอนาคตเลยส่วนคุณก็ เราก็มองว่าคุณก็ยังไม่ ไม่คาดหวังอะไรมากมายแต่เขาคาดหวังไปแล้วว่าคุณอาจจะเขารู้สึกว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วถ้าเขาเคยเป็นคนที่ชอบคุณอะ รู้สึกได้ว่าอย่างน้อยๆสุดท้ายก็มาบรรจบที่คุณไหมเพราะคงไม่มีใครเหมาะสมกับเขาเท่าคุณแล้วนะคะนี่คือสำหรับคนที่เข้ามาหาคุณ ทีนี้ค่ะมาดูค่ะว่าบทสรุปของชาวสิงห์ที่เปิดใจจะเป็นยังไงกับความรักครั้งนี้อ่ะถ้าคุณเปิดใจนะคะ มีการเอื้ออาทรต่อกันค่ะ แต่ชาวราศีสิงห์อ่ะ กลับมองว่าตัวเองอ่ะ ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้จะพร้อมที่จะชัดเจนหรอกค่ะ เพราะคุณต้องดูดีๆคุณต้องดูนานๆดูว่าเขาคนนี้มาหวังผลประโยชน์กับคุณหรือเปล่า นะคะ หรือความรักครั้งนี้บ่งบอกได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณก็คุยกันแบบว่าไม่ต้องผูกมัด นะคะเป็นการเอื้ออาทรต่อกันไม่ต้องผูกมัดเอาที่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายเป็นการคบหาสมาคมแบบลักษณะที่ว่า ยังไม่มีอะไรชัดเจนสิบห้าวันนี้นะคะ คือใจก็ให้ดูระยะยาวด้วยแล้วก็ใจก็ก้ำกึ่งว่าอดีตเคยพังมาด้วยนะคะใจของคุณนะมันเหมือนกับคนที่ คุยกันไปดีกว่านะคะมันมันยังไม่มีอะไรที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องรีบเร่ง รีบเร่งจะชัดเจนเพราะคุณต้องการการเป็นตัวของตัวเองคุณต้องการความสบายใจและที่สำคัญชาวราศีสิงห์ค่ะช่วงนี้คุณกำลัง lucky in game คุณกำลังจะมีอะไรใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นนะคะบทบาทหน้าที่การงานการแสวงหานะคะ ส่วนคนที่ไม่เปิดใจ มีบาดแผลค่ะ คุณก็พยายามจะ คุณก็จะพยายามคุยกับคนอื่นดีกว่าเพื่อให้ตัวเองมีความสุขดีกว่าเพื่อให้ตัวเองลืมความทุกข์ในอดีตดีกว่านะคะสำหรับคนนี้ที่ไม่เปิดใจนะคุณมีคนเข้ามาคุยแต่คุณต้องการลืมความทุกข์คุยเพื่อลืมนะใครที่เปิดใจดูกันยาวๆนะคะ รู้สึกได้ว่าดูกันยาวๆค่ะคุณก็อยากจะดูยาวๆเหมือนกันนะคะดูยาวๆอาจจะหมายถึงว่าวันข้างหน้ามีสิทธิ์มากๆที่จะชัดเจนแต่ณวันนี้ เอาที่ว่าสบายใจก่อนนะคะและคนคนนี้ก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าเป็นกิ๊กเก่าเพื่อนเก่าถ่านไฟเก่าที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะไม่รู้เป็นใครแต่เป็นคนเก่าๆเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยได้นะคะคนที่เคยแอบชอบคุณก็ยังได้ นะคะโอเคมีกิ๊กเก่าเพื่อนเก่าถ่านไฟเก่าแค่นั้นแหละมีอยู่แค่นี้เก่าๆอ่ะ มาดูบทสรุปค่ะ สิงห์ ความรักมีเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาวสิงห์ โอกาสการเริ่มต้นใหม่ของคุณคุณกำลังจะมีความสุขนะคะคุณกำลังจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักความรักแบบไหนความรักแบบบริสุทธิ์ค่ะไม่มีผลประโยชน์ หรือคุณต้องการความรักแบบบริสุทธิ์ความรักที่ไม่มีผลประโยชน์คุณต้องการคู่จริงๆอ่ะ นะตรงนี้ก็น่าจะย่อมเกิดขึ้นกับคุณไหม นะคะก็น่าจะย่อมเกิดขึ้นกับคุณไหมทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปในเวลาอันรวดเร็วทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยค่ะเพราะคุณก็ยังโลเลคุณก็ยังไม่แน่ใจกับตัวเองเช่นกัน นะคะแต่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าการอะไรใดๆก็ตาม อะไรใดๆก็ตามที่คุณเคยผ่านพ้นชีวิตแย่ๆมาผ่านพ้นความรักแย่ๆมาเราต้องเลือกที่จะปล่อยวางแล้วเราก็ต้องเลือกต้นเลือกที่จะเริ่มต้นนะคะเลือกที่จะเริ่มต้นคุณยังมีคนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรรอคุณอยู่นะคะส่วนในกรณีบางคนยังมีความคิดแบบเดิมๆวนอยู่แบบเดิมๆนะนะคะคุณอาจจะแค่คุยกับคนคนอื่นเพื่อให้ลืมความทุกข์เท่านั้นเองบางคนคุยแบบว่า เพื่อซื้อเวลานะคะซื้อเวลาเพื่อลืมความทุกข์แต่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วนะคะว่ารักใหม่ถ้าคุณเปิดประตูใจเมื่อไหร่แล้วก็ คุยคุยกันไปแล้วก็นะคะความรักครั้งใหม่จะเป็นความรักที่สามารถทำให้คุณมีความสุขนะคะเป็นความสุขแบบ เขาเรียกว่าอะไรสุขแบบบริสุทธิ์สุขแบบไม่ต้องมีผลประโยชน์นะคะตรงนี้โอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีสิงห์สิบห้าวันสั้นๆเองค่ะชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยจริงๆแล้วนับจากนี้ไปชีวิตของคุณนะคะเรามองว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานและก็ช่องทางการเงินนะคะของชาวราศีสิงห์ส่วนเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักในหลายๆท่านก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจสักทีเดียวแต่คุณก็มีคนเข้ามาคุยนะคะและในสิบห้าวันนี้เผลอๆจะเป็นเพื่อนเก่าถ่านไฟเก่ากิ๊กเก่าที่ไหนก็ไม่ทราบได้เข้ามามีบทบาทกับคุณนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้น การพัฒนาอะไรใดๆก็แล้วแต่เราก็มองว่ามันต้องค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรเพราะชาวราศีสิงห์ก็ยังไม่ค่อยจะเต็มที่กับการเปิดใจนะคะคลิปนี้ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ติดตามเป็น เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่วงนี้มีช่วงนี้มีการลงคลิปพิเศษนะคะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปก็แค่กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ